All New Forza นะครับ มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 40 วัตต์นะครับ อันนี้อยู่ตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ ติดแบบ แอบๆอยู่ใต้ไฟหน้านะครับตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งคู่นะครับผม อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ สีขาวล้วนนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟพาสเป็นสีเหลืองล้วนนะครับ ผมตามมือเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ คู่เดียวจบนะครับผมพร้อมประกัน 6 เดือนเต็มเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแสงแยงตาไหมนะครับ อันนี้แสงนะครับ วิ่งลงพื้นเต็มๆแบบนี้นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ มองเข้าไปเห็นไฟหน้าไฟหรี่ปกตินะครับผม All New Forza นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าเดิมๆก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วก็เพิ่ม USB ชาร์จด้วยครับผมนี่ นะครับ ติด USB ชาร์จเพิ่มด้วยนะครับ เป็นแบบ Quick Charge 2 ช่องนะครับ อันนี้ สามารถปิดเปิดได้นะครับผม เป็นระบบสัมผัสนะครับ สวิตช์เรานะครับ Quick Charge ที่รองรับโทรศัพท์ที่รองรับนะครับผม